ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มีของมาให้เบิ่งพี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่งนำ จารย์เพิ่มบ่แม่นแต่ขายนกเด้อพี่น้องเด้อ นำเข้ากันเด้อพี่น้อง จารย์เพิ่มบ่แม่นว่าแต่ที่ขายอย่างเดียวเด้อพี่น้อง จารย์เพิ่มนำเข้ามามื้อนี้สามโตพี่น้อง สายป่าภูเขาล้วนๆ เลยครับผม นำเข้ามาในราคาก็พอสมควรพี่น้อง เอาเข้ามาเติมขุมกำลังครับผม พวกนกพวกนี้คือนกอายุดีแล้วพี่น้อง นกต่อเด้อพี่น้อง อายุดี อายุ 2 ปี 3 ปีขึ้นเบิดทุกโตเลย วันนี้จารย์เพิ่มออกมาสี่โตพี่น้อง ในราคาก็พอสมควรอยู่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง พุ่นอีกตัวหนึ่ง เพิ่งเอาออกจากกล่องใหม่ๆ สดๆ เลยครับผม <laughs> ทันถึง 5 นาทีดอก ออกจากกล่อง บ่ได้สนกับหยังเลย กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่ตัวหนึ่ง เอาขึ้นห้อยไว้แล้วพี่น้อง ลาวเมื่อย เพิ่นนั่นคือที่เมื่อยกว่าหมู่อยู่ หอบแห้งๆ อยู่ จารย์เพิ่มเอานำออกมาในราคาก็พอสมควรพี่น้อง ก็เลยต้องนำเข้าแล้วพี่น้อง สายป่าสูง นำเข้ามาเก็บไว้พี่น้อง บ่รู้ว่าสิเก่งส่ำใด แต่เจ้าของเพิ่นน่ะบอกว่าเก่งคักละ เฮาก็เอาซื้อตามที่เพิ่นบอกล่ะครับผม ในราคาที่พอสมควรแล้วก็ นกทุกตัวเป็นนกกุกเดียวเด้อพี่น้อง กุกเดียว หนึ่งกุกเสียงกลางครับผม นู่นนะครับ น่าจะพี่น้อง นกทุกตัวมันอายุดีทุกตัวพี่น้อง อายุ 3 ปีขึ้นก็มี มีตัวหนึ่งว่า 4 ปีครับผม 4-5 ปีตัวหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นบ่ค่อยได้เล่นพี่น้อง บ่มีเวลาเล่น แต่ว่ามันถามว่าเป็นนกต่อบ่ นกต่อพี่น้อง เป็นนกต่อเก่งๆ ของเพิ่นล่ะ บัดนี้เพิ่นบ่มีเวลาสิเล่น เพิ่นหยุดเล่น คืองานการรัดโตแล้วพี่น้อง ผมก็เลยไปขอแบ่งเอา แต่นกซุมนี้เป็นนกสายป่าสูงล้วนๆ ล่ะพี่น้อง ป่าภูเขาล้วนๆ พี่น้อง บ่มีป่าล่าง มีแต่บนยอดเขาทั้งนั้น ต่อแต่ละเทื่อแต่หนีช้างอย่างเดียวครับผม <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นนำซื่อๆ ดอก ติดตามผลงานพี่น้อง ว่าตัวใดสิไปตกกว่าตัวใดครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม